เอาเลยครับก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมเต่าคนเดิมเพิ่มเติมคือในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับน้องที่มีชื่อว่า
น้องเลียวสุดหล่อนะครับผม
น้องเลียวสุดหล่อปากเหม็นคนเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมที่เรามากัน2คนเนี่ยเรานั้นจะมาลุยหรือตะลุมบอลกันในเซิร์ฟเวอร์ AfterDayZ นั่นเองนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MineZ หรือ WarZ ยิงกันนัวๆมันๆเลยนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับคนไหนนะครับผมที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ mod นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับคนไหนที่ดาวน์โหลดไม่เป็นเนี่ยนะครับผมท้ายคลิปนะฮะหรือว่าหลังจากจบคลิปนี้ไปนะครับผมจะมีสอนด้วยนั่นเองนะครับผมปิดท้ายคลิปนั่นเองนะครับผม สำหรับคนไหนนะครับผมที่อยากจะให้พวกเราเริ่มไปยิงกันนัวๆแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับเดี๋ยวผมนั้นต้องพาไอโอนะครับผมไปดูในแต่ละจุดก่อนนั่นเองนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองใช่ไหมโอ
ได้แล้วพี่ชาย
ซึ่งเราก็มาในธีมของชุดสงกรานต์นั่นเองนะครับผมถึงมันจะผ่านไปแล้วก็เถอะแต่ชุดนี้มันก็ยิงแบบคมๆเลย
<coughs> วันไหลวันไหลพี่
วันไหลเนาะมายิงปิ้วๆกันนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคนไหนนะครับผมที่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้กด
อืม
Play พอกดไปปุ๊บก็โหลด Resource Pack นะครับผมแล้วก็มาเกิดตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมรอสักแป๊บหนึ่งนั่นเองนะครับมันอาจจะมีกระตุกนิดนึงมากนะครับก็ให้ทุกคนนั้นเช็คด้วยนะครับว่าทุกคนนั้นปรับแรมไว้เท่าไหร่นั่นเองนะครับผม พอทุกคนนั้นเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับผมมันก็จะมีเกี่ยวกับ Welcome to the AfterDayZ นั่นเองนะครับผมเป็นแนว Survival Name นะครับไม่ใช่นะครับผมก็คือเป็นชื่อของผู้เล่นนะครับผมก็คือ Dice_abc Server แล้วก็มีเกี่ยวกับแฟนเพจ Discord นะครับผมซึ่งพวกแฟนเพจและ Discord เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบายของคลิปเลยนั่นเองนะครับผม สำหรับคนไหนนะครับผมที่เข้ามาแล้วยังไม่มีของนะครับทุกคนนั้นสามารถมารับของตรงนี้ได้ทุกๆ10วันเลยกดคลิกไปนะครับมันก็จะมีของให้รับนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็รับแล้วแล้วก็ไปลองยิงมาแล้วแล้วก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็แต่เอาจริงแล้วก็คือผมลองเชิงไงที่เห็นผมตาย10ตัวไม่ใช่อะไรนะครับสกอร์บั๊กกับยอดคิวไงมันสลับกัน
อืม เอา
เชื่อพี่ไหม
พี่สู้ผมไม่ได้หรอกพี่สู้ผมไม่ได้หรอกบอก
เอาดีๆ
ผมฆ่าศูนย์ตายศูนย์แค่นั้นแหละ
โหเพิ่งเข้ามาไงพี่เลยต้องมานั่งแนะนำเนี่ยแหละโอเคส่วนตรงนี้จะเป็นทางด้านรับของฟรีทุกๆ1วันนะครับผมเราก็สามารถกดคลิกไปเพื่อทำการรับได้เลยซึ่งหากเรารับแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเข้าตัวให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คือรับของทุกๆ5นาทีเอาไว้แบบว่าไปยิงพวกบอสพวก
<chuckles>
เกี่ยวกับซอมบี้ภายในโลกประมาณนั้น
อืม
โอเคแต่สำหรับคนไหนที่แบบว่าคิดว่าของที่รับมาเนี่ยมันไม่เฟี้ยวเลยก็สามารถกดที่ตรงนี้แล้วก็โยนทิ้งไปได้เลยนะสามารถโยนทิ้งไปได้เลยแบบว่าแม่งไม่สวยเลยว่ะแม่งไม่สะใจเลยอ่ะโดเนทดีกว่าซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีหลากหลายโซนให้เราไปนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้าตู้อันเนี้ยคือเป็นตู้
เอ้ย อืม
shop น้อง
เอาดิซื้ออะไรได้ปะ
เราสามารถซื้อ magazine นะแล้วก็ซื้อเกี่ยวกับในเรื่องของพวกอาวุธประชิดอ่ะ
หรอ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกยา bandage นะแล้วก็มีอาหารรวมถึงจะมีทางด้านเกี่ยวกับไอเทมอื่นๆที่กำลังจะมาในอนาคตด้วย
เย่จังโหด
ส่วนตรงนี้ก็คือที่เรารู้กันก็คือเป็นตู้เซฟตู้เซฟก็คือเอาไว้พวกแบบว่าเก็บของที่ได้จากคนที่แบบโดนเรายิงหรืออะไรหลายๆอย่างประมาณนี้ซึ่งเราก็สามารถเก็บได้ทุกสล็อตเลยเห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้แต่สำหรับคนที่มียศเนี่ยเราก็จะมีโซนเก็บของเขาอยู่นะนี่เลยประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าอยากยิงนัวๆแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับคำสั่งการขายของลงในตลาดโลกหรือว่าตลาดผู้เล่นเราสามารถทับ
อืม จัดไป โอ้ อืม
AH เนี่ยเพื่อดูตลาดได้ว่าเขาขายอะไรบ้างหรือถ้าเราต้องการขายเนี่ยเพียงแค่ถือไอเทมใช่ไหมยกตัวอย่างนี้แล้วก็ทับ
อืม
AH เว้นวรรค sell ตามด้วยราคาได้เลยปึ้งเพียงแค่นี้ก็จะเป็นการขายไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เช็ด
ประมาณนั้น แล้วตรงเนี้ยโอมันจะเป็นทางด้าน
ไหน
ร้านค้าซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ารับแลกของเก่าซื้อขายปืนอะไรต่างๆซึ่งเอาจริงๆเราไม่ต้องอ่านก็ได้เราเดินเข้ามาดูได้เลย
เออ
เนี่ยก็คือเป็นการเอาปืนอะมาขายเป็นเงิน get feel ไหม
โอ้โห
ก็คือไอ้เจ้าเงินอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมุติอยู่ในตัวเราเนี่ยเราไปตายคือเงินมันตกถ้าสมมติไม่อยากให้เงินมันตกเนี่ยเราจะต้องเอาเปลี่ยนสกุลเงินแบงค์เนี่ยไปที่ธนาคารเพื่อทำการฝากไว้ในตัวเราคือจะไม่ตก
เย็ด อืม อ่า โอ้
ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นทางด้านที่แบบว่าเอาปืนที่เปิดจากกล่องต่างๆนานาในโลกของ Survival ที่เอาไว้ยิงกันเนี่ย
เออ
มาแลก ส่วนด้านบนตรงเนี้ย
ที่มันมีแบบซอมบี้
ถูกต้องใช่ส่วนตรงเนี้ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับที่ดูว่าบอสไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่หน้าตาเหมือนโอเนี่ยใช่ไหมว่า drop อะไรบ้าง
อันนี้ไม่ใช่นะนี่ตัวนี้พี่ตัวเนี้ยไอ้สองหัวพี่เป็นนกสองหัวอยู่แล้วนี่นะ
เอ้ย โอ้โห
โอ้ยอันนี้เจ็บอ่ะ
เค เจ็บเลยอ่ะก็คือเราสามารถมาดูได้ว่าในแต่ละ ตัวเนี่ยมัน drop อะไรบ้าง ก็มันจะประมาณนี้เลยอันนี้คือเป็นการดูไอเทมที่ drop ในแต่ละตัวของบอสแล้วก็ดูหน้าตาของตัวบอสนะ
เออ
ส่วนหน้าตาของกล่องจะเป็นตรงนี้เลยเนี่ยเห็นปะกล่อง drop ของกล่อง
อ๋อ
drop ตามเมืองทั่วไปก็คือเราเจอตรงนี้เราก็สามารถเปิดได้เลย
โอเคแล้วก็ของก็เข้าตัวเลยเด้งแบบตึ๊บตึ๊บ
ถูก ไม่เข้าเดี๋ยวมันก็จะมีให้เลือกดึงออกมา
อืม อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนเปิดของแล้วเนาะ
เฮ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็น่าจะเข้าตัวเลยพี่ก็ไม่เคยแบบไปเก็บของฟรีอะเนาะพี่ก็ไปยิงเก็บแต่ศพอะ
อ้าว โอเค อุ้ย
เองก็รู้ๆน้อย ซึ่งนี่เลยที่เราบอกกันก็คือธนาคารฝากถอนเงินเนี่ยหากเรามีแบงก์อันเนี้ยเหมือนแอดมินเขาแจกของมาใช่ไหม
เออใช่ใช่
แบงก์อันเนี้ยก็คือกดที่ธนาคารใช่ไหมหากเราต้องการฝากก็กดไปที่ฝากแล้วก็กดไปที่ไอเทมที่สีเหมือนกันอะอย่างเช่นเรามีแบงค์พันก็กดแบงค์พันไปและหากเราต้องการถอนก็กดไปที่ถอนแล้วเราก็ถอนเหรียญหรือถอนแบงค์ตามที่เราต้องการมาได้เลย
อืม อืม เออ
ถอนเพื่ออะไรถอนเพื่อเอาไปอาจจะไปทำ quest แลกของซื้อของอะไรประมาณนั้น
อ๋อไปใช้เนาะ
ส่วนตรงเนี้ย ใช่ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับรับของเฉพาะยศฟาร์มบอสเฉพาะยศแล้วก็แลกของเฉพาะยศซึ่งพี่มียศแต่เราไม่มียศเราก็จะไม่สามารถเข้ามาได้
อ้าว โอ้โหเอ้ยไปเวเป็นไปเว
ซึ่งเองก็รออยู่ข้างนอกก่อนละกันเนาะเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนนั้นมาดูว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้ก็คือจะเป็นการรับพรีเมียมทุกๆ1ชั่วโมงคลิกเพื่อทำการรับเราก็จะได้เป็นทางด้านเงิน500กับจะได้เป็นทางด้าน
เฮ้ย
Gold Ticket มา ซึ่งเราก็สามารถเอาไปแลกของได้นั่นแหละนะฮะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นการเช็คเวลาวันหมดอายุของยศนะซึ่งณตอนนี้ผมได้ถาวรมานะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ map ฟาร์มบอสนะครับซึ่งใน map เนี้ยคือตายแล้วของจะไม่ drop ตายแล้วของจะไม่ drop ส่วนตรงนี้จะเป็นทางด้านที่แลกของยศพรีเมียมกดคลิกไปปุ๊บนะฮะมันก็จะมีไอเทมหลากหลายนะครับให้เราแลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับผมเลเวล12มียานะครับผมแล้วก็มีชุดรวมถึงมีทางด้านแผ่นเสียงด้วยนะฮะก็จะมีเสียงนักคอมตอนยิงนะครับเสียงพี่เบลขอบสนามนะครับผมแล้วก็เสียงแอนนาเสียงเทพเจ้ามาลีก็มีเหมือนกันนะก็สามารถมาหาแลกได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้าใบ blue สีฟ้านี้นะครับผมหาได้จากการ ที่จะต้องไปฟาร์มบอสตรงนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมกดไปให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนี่เลยครับผมหากเรากดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมาเกิดตรงนี้เลยซึ่งหน้าตาบอสนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอ้โห แต่บอสก็น่าจะตายยากอยู่นะ ก็ไม่ได้แบบว่า ง่ายๆเลยนะเนี่ย ก็เดินเข้าไปนะครับผมเอาจริงเราไม่มีลูกกระสุนนะแต่เรามีปืนอุ้ย เรามีปืนเทรด โอ้โห โอ้โหผมบอกเลยนะครับผมสายพรีเมียมนี่ก็ไม่ได้แบบว่าฟาร์มง่ายเหมือนกันนะครับผมก็ เท่าเทียมนะครับผมในความยากในการหาของก็เท่าเทียมอยู่นะโอ้เมื่อกี้พี่ลงไปยิงมาแล้วพี่ก็ตายเหมือนกันนะถ้าไม่ได้มีชุดดีๆนี่ตายเหมือนกันนะ
จริง
ก็จะเป็นประมาณนี้แต่เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ใส่ sound เสียงเลยอ่ะนี่วิธีการใส่ sound เสียงเองน่าจะไม่มีหรอกก็คือกดคลิกไปที่ซาวจากนั้นพิมพ์คำสั่งที่ผมนั้น
เออ
insert ไว้ให้บนหน้าจอก็คือซาว พอกดมาปุ๊บนะฮะสำหรับซาวไหนที่มีนะครับผมก็จะติ๊กถูกแบบนี้แต่ณตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้หากต้องการใช้ก็กดคลิกไปมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้มันจะเป็นการเปิดการใช้งานแล้วส่วนถ้าสมมติยังไม่มีนะครับมันก็จะเป็นกากบาทตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่เอาจริงแล้วผมมีทุกซาวอยู่แล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตใส่ไปทุกซาวเลยละกันนะครับผมนี่เว้นไว้ซาวหนึ่งละกันนะครับผมเป็นซาวของ VRZO นะกดไปฮึบฮึบฮึบจากนั้นลองทับคำสั่งแล้วกดไปนี่ผมต้องแบบโนหนึ่งอยู่แล้วเทพเจ้ามาลีสวยมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ top kill เอาจริงๆอะ top หนึ่งอะคือพี่เองนะรู้ว่าเปล่า
ก็ดีๆพี่
พี่เอาตัวไก่มาเล่นจริงๆแล้วอะ
พี่ top หนึ่งอ่ะผมมา top ศูนย์
โอ้โห ก็คือแบบ
ไม่เห็นอยู่ในนี้
ไม่เห็นเลยเองเป็น top ปืนใช่ไหม
อืม ใช่
<laughs> โอเค แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแลกของโปรโมชั่นหน้าเว็บ เมื่อเองเติมครบใช่ไหมเราสามารถมารับของตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะก็จะมีปืน200นัดราคาอยู่ที่500 point นะครับผมเติม500 point หรือ500 donate ก็คือสามารถมารับได้เลยนี่ <laughs> แต่พี่โคตรเกลียดเลยเนี่ยปืนเนี้ย
โอ้โห
ปืนอะไร <laughs> โคตรเจ๋งเลยก็จะมีนี่เลยนะครับผม
เฮ้ยอันเนี้ย อันนี้โตเกียวกูนะเนี่ย
ใช่น่าจะประมาณนั้นก็โหดอะโหดอะแต่เราแบบไม่อยากโหดเกินเวอร์เกินไปอะเราก็เลยไม่เอาอะเนาะ
อืม ไม่หรอกก็บอกเขาไปตรงๆว่าเราไม่อยากแจกของให้เขา <laughs>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองดูเราแบบเทพ WarZ ก่อนเลยนะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านคำสั่งแลกเปลี่ยนของทับ
เอ
trade ตามด้วยชื่อได้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ หลังจากที่เราไปดูเกี่ยวกับของ drop จากบอสแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันสามารถเอาของ drop จากบอสเนี่ยไปแลกอะไรไปได้บ้าง get feel ไหมก็เดินมาตรงนี้เลยมันเป็นโซน
อืม เจ็ด
quest นะครับผมก็ NPC พวกนี้นะครับผมมันจะเป็น NPC ที่เอาไว้แลกของนะฮะโดยการเอาของที่ drop จากบอสเนี่ยมาแลกได้ตรงนี้เลย ก็จะมีพวกชุดเซตมีนู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะเราก็สามารถหาได้จากกล่องแล้วก็ยิงบอส drop ก็ได้ประมาณนี้ ป่ะ
เหมือนคนในเซิร์ฟเขาจะเล้าพี่มากเลยนะนี่เขาอยากโดนพี่ยิงนั่นน่ะ
ใช่หรออยากโดนยิงขนาดนั้นเลยหรอ
เออ
เราจะจัดเลยป่ะ
เราเสร็จหมดยังอะ
ตรง spawn ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละก็เหลือแค่เมนู warp อะแต่ก่อนที่เราจะไปอะเองลืมแล้วเปล่าน้อง
อืม ลืมอะไรครับพี่
ปืนที่พี่ให้ไปมันยังไม่มีลูกกระสุนเราต้องมาซื้อลูกกระสุนตรงนี้ก่อนปืนฉีดน้ำอะ
อันนี้ปะอันนี้ปะอันนี้ปะ
สีฟ้าฟ้า
อ๋อสีฟ้าเหรอ
นี่ปืนนี้ดิสีนี้ดิ
อ๋อ
เอาง่ายๆนะถ้าสมมุติเราอ่ะอยากรู้ว่าปืนเราใช้ magazine อะไรอ่ะเราแค่เอาเมาส์อ่ะไปชี้ที่ปืนมันจะมีบอกอยู่ว่าความเสียหายเท่าไหร่กระสุนที่ใช้คืออะไรแล้วก็ระดับความหายากรูปแบบไหนแค่นั้นเองน้อง
เอาดิพี่แต่ประเด็นคืออะผมอะไอเรื่องซื้ออะไม่มีปัญหาหรอกแต่ไม่มีตังค์เนี่ยปัญหาใหญ่เลยพี่
ไม่ยาก แล้วทำไมเองไม่บอกพี่วะน้องอ่ะเทรดไปละ
โอเค
รับสิ
รับอยู่
พี่ให้เองไปละกันนะอ่ะเองก็ให้ของพี่มา
ได้ได้อะแลกกัน
ในการเทรดนะครับผมจำเป็นที่จะต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งที่เทรดนะครับผมให้ของเราด้วยไม่งั้นไม่สามารถเทรดได้แล้วก็ไปที่ธนาคาร
ต้องไปที่ธนาคาร
ใช่จากนั้นก็ไปแลกกับเจ้านายธนาคารแค่นั้นจบโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่โอแบบซื้อลูกกระสุนเสร็จแล้วเลยละกันนะครับผมโอเคครับทุกคนแล้วในตอนนี้นะครับบักโอนะครับผมก็ได้ทำการจัดเซตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปตะลุยกันนะฮะส่วนไอ้เจ้าตัว NPC ตัวนี้ก็คือเป็นหมอที่รักษาฟรีนั่นเองนะครับผมโดยการกดคลิกคุยที่ NPC ก็รักษาเราแล้วแล้วตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าโซนไหนตายของตกไม่ตกบ้างนะครับผมแล้วก็มีโซนยิง1-1ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับผมเป็นรายละเอียดเสริมเนาะเราสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นอันนี้จะเป็นทางด้าน safe zone PVP นะครับผมที่เข้าได้เฉพาะ ตัวละครหรือว่าชุดของเราเนี่ยเลเวลต่ำกว่า11เท่านั้นอย่างเช่นเราเนี่ยเราเข้าได้เพราะเราเป็นเลเวล11ใช่ไหมส่วนตรงนี้จะเป็นทางด้าน
อ่า โอ้
map ตามเมืองคือมันจะมีแบบว่า
อืม
safe zone ก็คือลงฟรีสุ่ม warp ก็คือฟรีแล้วก็เลือก
เออ
warp เสียเงินซึ่งเจ้าเลือก warp เสียเงินอันเนี้ยก็กดไปปุ๊บเราก็สามารถลงได้เลยแต่จ่ายแค่500บาทในการสุ่ม
อ๋อ
ซึ่งแอดมินบอกมาว่าไอ้เจ้าวาร์ปแรกกับวาร์ปที่2เนี่ยเป็นวาร์ปที่ดีมากเลยส่วนไม่ใช่ว่าไอ้เจ้าวาร์ปพวกนี้มันจะเสียเงินแล้วแบบผู้เล่นที่ไม่มีเงินไม่สามารถวาร์ปไปได้นะเราสามารถสุ่มวาร์ปตรงนี้สุ่มไปเรื่อยๆมันก็มีโอกาสเจอเหมือนกัน
อืม โอ้โฮแล้วผมกว่าจะเจอพี่นี่
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่ให้เงินไปพอพี่รวยน้องส่วนตรงเนี้ย
อืม
จะเป็นเกี่ยวกับลงห้อง11
ไปเลยไหม
เอาจะเอาเหรอพี่เหรอ
วันเลย
อ่ะมาดิ
กลัวอะไรอะ
รออะไรอัน map กลางนะ map กลางนะ map กลาง
อ้าว
map กลาง map กลาง
โอเค
กดไป map กลางดิ
อุ๊ย
นั่นแหละไอ้นี่มันจะดักยิงพี่แต่พี่อยากยิงเองก่อนไง
มา
ไม่รู้ดิมา เรามา warm มือกันก่อนดีกว่ามา
ไป พี่เข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
เข้ามาแล้ว ได้จัดไปเดมาเอายัง
มาพร้อมแล้ว
เอาเลยนะพร้อมแล้วนะ3 2 1 ไป
3 2 1
อุ้ย
เว้ยได้เสียอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมาเด้มาเด้ มาเด้อุ้ยโดนหัวนะติงนะติงนะ
อุ๊ย
ติงนะอุ้ย
เนี่ยนี่ไง2เมตร2เมตร2เมตร 2 เมตรมืดมืดมืด
อุ้ยจะตายจะตายจะตายมืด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 
อุ๊ย อุ๊ย
หุยมืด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 
ฮึบฮึบ อ้าวๆ
มืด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 โอ้โหดาบโอ้
อุ๊ยอุ๊ย
โห
อ้าว หว่างเจี๊ยบอุ๊ยเดี๋ยวมีคนเข้ามา
เฮ้ยโอ้โห โอเคพี่คิดว่าเองผ่านในการคัดรอบในการฆ่าพี่ได้แล้วว่ะเองเข้าทีมพี่ได้ไหมน้อง
แป๊บแป๊บแป๊บมีคนอาจจะมีคนเข้ามาผมวิ่งอยู่วิ่งหิวของหิวของ
หิวของว่ะโอ้ดูพูดโอเคถือว่าเองผ่านการคัดเลือกละกันในการเข้าร่วมทีมพี่
เดี๋ยว โอเคพี่รีบลงมาแล้วกันเดี๋ยวแม่งมีคนขโมยของของผมเยอะ
อ้าวเองก็มาเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยรออะไรอ่ะ
โอเคจัดไป
ป่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตจัดเซตให้เรียบร้อยแล้วก็ไปลุยนะครับผมตามล่าลุยในเมืองกันดีกว่าครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการจัดเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ไปยิงกับโอแบบนัวเนียมาแล้วก็ถือว่าโอผ่านการคัดรอบนั่นเองนะครับหรือว่าผ่านการคัดเลือกนะผมก็เลยทำการทับปาร์ตี้นะครับผมเชิญโอนะครับผมเข้าปาร์ตี้เรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรานะฮะจะไปลงใน map นะครับเมืองกันนะครับผมโดยที่ผมนั้นจะวาร์ปแบบเสียเงินนะครับแล้วก็ไปวาร์ปแรกกันเลยดีกว่าโอไปชูแวบมาแล้วเอ็งอยู่ไหนวะน้อง
ผมอยู่ตรงไอ้น่ะตรงบ้านแล้วก็มีต้นไม้ด้วย
โอ้โหเอ็งบอกพื้นที่แม่งโคตรกว้างเลยน้องเอ้ย
<chuckles> นี่ๆๆเฮ้ยผมเจอมอนผมเจอมอน
เจอมอนแล้วเจอพี่ไหม
ไม่เจอพี่ได้ยินเสียงปืนเปล่า
ไม่ได้ยินน้อง
อ้าว
เอาแล้วไง เอ็งวาร์ปแรกหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อนี่ วับแรกวับแรก
จะเอ็งอยู่ไหนวะ
มันมีพี่อยู่ตรงไหนอะพี่อยู่ตรงตึกเยอะๆเปล่า
ตึกเยอะๆ
โอเครู้แล้วกำลังไป พี่น่าจะอยู่ประมาณเท่าไรพันเท่าไรไหนกด F3 ดูซิ
นี่เอางี้ดีกว่าอุ้ยอะไร
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยผมโดนผมโดน
โดนอยู่ไหน
อุ๊ยมันฆ่าผมไวมาก
เอาฆ่าแล้วเหรอ
เออโคตรไวอะ
จบแล้ว
ยังไม่ทันเจอกันเลย
เฮ้ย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 
ระวังนะพี่ระวังนะบอกแล้ว
นี่เจอบอสนะครับ เจอบอส
อ้าวนึกว่าเจอคน
ซึ่งเราก็สามารถยิงได้เลยนะ แต่อันเนี้ยผมจะไม่ยิงนะครับผมจะมาฟาร์มให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมนี่เลยอ๋อโอเวลากดคลิกไปแล้วอ่ะก็คือ มันอ่ะจะเข้าตัวเลย
อ๋อเนี่ยเห็นว่าผมบอกแล้ว
จะเข้าตัวเลยแล้วก็ยิงซอมบี้นะครับมันก็จะมีโอกาส drop ของแบบนี้ด้วยซึ่งบอสนะครับผมก็เอาง่ายคือเอาเมาส์ไปชี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอคนโหเลเวล100ว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม โคตรโหดอ่ะ
เลเวล100 เลเวล100
มีทีเดียวแตกเลย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวพี่เอาเอง พี่เอา
พี่ตายอ่ะ
เฮ้ยไม่ตายคนอย่างพี่เนี่ยตาย เองก็รีบมาสิ
ผมกำลังลงผมกำลังลง โอ้ผมอยู่ไกลตลอดเลยผมจะไปช่วยพี่ทันไหมวะเนี่ย
โอ้โห เขายิงยังไงวะเขายิงยังไงวะ เลเวล 100
อืมผมก็ กลับบ้านเลยแหละผมไม่สนหรอก
กลับบ้านแล้ว
พี่ผมตายแล้ว
พี่กลับบ้านมาแล้วดิน้อง
โอเคพี่กลับบ้านอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่แล้วอัตโนมัติเลย
เฮ้ยผมยังไม่ตายพี่ผมเราไม่เสียของเว้ย
จริงจัง
อืม
โอเค ไป
แต่ผมไม่มีเซตให้อะ
อ้าว โอเคเดี๋ยวเรา warp ไปอีกโซนหนึ่งเลยดีกว่าน้องไปเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ warp เข้าไปเลยโอเคครับผมแล้วในตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปตะลุย warp ที่2กันนะฮะผมต้องบอกโอก่อนน้องเองเห็นชื่อหัวข้อมันไหมว่ามันมีคำว่า safety อ่ะ
อืม
เองกดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมแล้วเองลองเอาเมาส์อ่ะไปชี้ดูเห็นไหมชี้ตรงไอ้ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆอ่ะ
อืม เออ
เห็นป่ะตรงข้างหน้าเราอ่ะ
อืม
ก็คือเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วเราไปจุดนัดพบตรงนั้นกันดีกว่า
โอเค
ไป เองอยู่ไหน
ไอไอไอ ผมไปไอตรง JACKSON อ่ะพี่เห็นไหม
โอ้โหเองไปทำไมต้องเป็น 1,000 เลยน่ะ
เอาเหรองั้นแปลว่าพี่อยู่ข้างหลังผมเด้งั้นไอ GUN อ่ะไอ900พี่เห็นไหม
โอ้โหทำไมเองไม่มาตามที่พี่บอกล่ะ
ผม
ไอ้ข้างบนอ่ะเองลองเอาเมาส์ไปชี้อันนั้นบนดูมันจะเป็น
มาซิ
SA
S A เหรอ
อะไรเซตตี้อ่ะ
S A
มันเป็นพิกัดที่สูงที่สุดอ่ะ
S อ๋อไอ้นั่นน่ะนะ
อีกกี่เมตรกี่เมตรถึง
กำลังไปกำลังไปพี่กำลังไป 200 200
พี่ถึงแล้วเร็วๆในระหว่างรอผมก็ขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ
ผมวิ่งไล่ พี่ฟาร์มพี่เจอบอสไหมล่ะ
ก็นั่นแหละไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นพิกัดของบอสน้อง
โอ้ อย่างนี้ก็ต้องรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
ไม่มีคนที่ผมเอ้ยไปงั้นอะ
ไม่พี่โดนซอมบี้กัด จะตายอยู่แล้วน่ะ
อ๋อพี่ลองตกเรือด้วย
โอ้ยเจอบอส พี่เจอบอสแล้วบอสไอเหลี่ยมอ่ะบอสสองหัว โอ้ยเร็วๆดิน้อง
อุ้ยเลือดรถ
มายังเนี่ย
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วแต่ไม่ได้อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างล่าง
ล่ะ พี่อยู่ข้างล่างเหมือนกัน ไหนวะ
ผมหาทางเข้าอยู่
ไม่เองเข้าไปทำไมพี่อยู่ตรงรถเนี่ย
เอ้า ในรถก็ไม่บอกโอ้โหเราก็ไปยืนอยู่ตรง
เองอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละพี่อยู่ข้างหน้าทางเข้าไอ้ตรงที่มันเป็นถนน
พี่โดนยิงอยู่เนี่ย
เอาดิพี่วิ่งดิ
เอ้ยเร็ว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 มาดิ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมเอาปืนขู่
โอ้โหโดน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 พี่โดน
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมเจอพี่แล้ว
โอ้พี่โดนพี่โดนพี่โดนเอาเดียวเดียวเดียวดิ
ผมเจอแล้ว โดนโดนโดน
โดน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 
โดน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 บอสอย่างเดียวเลยไม่ยิงคนเลยพี่
เออจริงจริงจริงไปไปไปลาลาลามันลามันลามัน
มาดิมาดิ อุ้ยเม็ดเดียว
เออ อะไรอะเม็ดเดียว
เม็ดเดียวขึ้นหวัน
เออ
ผมว่าเราต้องไปเล่น safe แล้วว่ะพี่ <laughs> safe zone น่าจะมันกว่านะพี่
เม็ดเดียวเลยหรอ โอเคผมว่านะครับผมในฟาร์มเนี่ยไม่น่าจะไหวแล้วนะครับผมด้วยฝีมือของเราแบบว่ามันไม่ได้มาขัดเกลานานเนี่ยน้องๆเนาะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไป ลงแบบฟาร์มไม่ตกดีกว่าซึ่งบอกเลยว่าฟาร์มไม่ตกมันถิ่นเราเองเชื่อปะขออนุญาตนะครับผมซื้อ
เอา เราเดี๋ยวเราตัด
magazine นะเรียบร้อยแล้วก็ตัดภาพไปตอนที่เรานั้นไปลงเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมในตอนนี้นะครับผมก็เอาเซตที่ผมคิดว่าโหดมากๆนะครับผมเอามาลงแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเซตนี้ผมขออนุญาตนะครับไม่ลงของ drop ละกันนะครับผมจะไปลง no drop กันนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านฟาร์มตายของไม่ตกนะครับผมก็คือในโซนตรงนี้มันมีฟาร์มด้วยนะน้องรู้เปล่า
เอาดี
กดมายัง
กดมาแล้ว
ซึ่งตรงนี้เลยของที่สามารถฟาร์มนะครับผมเราก็สามารถไปฟาร์มได้จากบอสต่างๆนานาแล้วก็เอามาแลกตรงนี้เลยนั่นเองนะฮะมันก็จะมีเกี่ยวกับ M107 ด้วยโอ้โหเป็น snipe นะความเสียหาย50ค่อนข้างจุกอยู่นะ
โอ้ยจุกเลยล่ะ
ไปโออยู่ไหนวะน้อง
ผมอยู่ข้างหลังพี่เสมอ
ไปดิวะโอ้โหมาเร็วเองไม่ต้องกลัวเว้ยว่าเองจะแพ้เว้ยเพราะยังไงแล้วเราก็แพ้กันอยู่แล้ว
<laughs> อืม
ไปซึ่งบอสอ่ะมันจะมีตาม map เองวิ่งตามพี่มาดิ
ผมกำลังวิ่งตามอยู่พี่แต่ผมวิ่งช้านิดหน่อย
บอสมันก็จะมีอยู่ตาม landmark เห็นไหมก็จะมีเกี่ยวกับ landmark ด้านตรงขวามือกับ landmark ด้านซ้ายมือว่าไง
พี่ ผมไปแล้วพี่
เอาไปไหนอะ
ผมตาย
เอาเหรอ
ผมโดนมันยิงเม็ดเดียวพี่ระวังแล้วกันนะพี่
นี่ไงพี่แก้แค้นให้แล้ว มาเหอะ แม่งมายิงน้องเราได้ไงเว้ย นะครับในระหว่างเราแบบว่ารอโอเข้ามานะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเป็นบอสนะครับผมที่ถ้าสมมติเราฆ่าได้เนี่ยเราก็จะได้ของ drop เอาไปแลกของตรงนู้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็สามารถยิงตรงนี้ได้เลย นะครับผมแต่ก็โอกาส drop ของมันก็ตาม rate นะเนาะมันฟาร์มง่ายนะครับมันก็อาจจะ drop ยากยากกว่านะครับผมส่วนตรงนู้นนะครับผมก็เป็นบอสอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะฮะแต่ที่แอดมินแนะนำมานะครับก็คือบอสตรงนี้นะครับผมกับบอสในถ้ำตรงนู้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งบอสในถ้ำตรงนู้นนะฮะผมบอกเลยว่าเป็นบอสนะครับที่ตีง่ายมากพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าฟาร์มง่ายของ drop ยากใช่ไหมเราก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับผม แต่ถ้าสมมุติเราไปฟาร์มแบบว่าตายของตกมันยังไงมันก็ full อยู่แล้วอะ full มากๆเลยด้วยนี่เลยอันนี้คือบอสนะครับผม ก็สามารถยืนยิงยืนจ่อได้รัวๆเลยเอาโอตายก็เหรอน้อง
โอ้โหมันไม่ให้โอกาสผมเดินไปหาพี่เลยอ่ะมันยิงผมเม็ดเดียว
เอาดี อุ้ย
เออ ไอพวกเซตคาโนเกะคุโนเกะ
โอ้ <laughs>
<laughs>
ก็ประมาณนี้อุ้ยแล้วทำไมมันยิง เห็นไหมครับผมเวลาตายนะครับผมมันก็เขาเรียกว่ามีโอกาสละกันนะครับผมมีโอกาสที่จะ drop ของนะครับผมต่างๆนานานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นี่เลยกล่องที่มันจะ drop นะครับผมก็นี่เป็นกล่องแบบนี้นะฮะเราก็สามารถกดคลิกนะครับผมเพื่อเปิดนะฮะลุ้นของภายในกล่องได้นั่นเองนะครับผมนี่เจ๋งแจ๋วอ่ะผมบอกเลยว่าเจ๋งแจ๋วไป อุ้ยอันนี้คือใส่ยามันเกินช่องไปนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมไปลงยิงกันเลยดีกว่านะครับผมอุ้ย
อืม
เฮ้ยมันมีคนมายิงแล้ววะ มาดิมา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  มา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 เฮ้ยเราก็ยิงแม่นอยู่นี่ว่าโอ้โอมายังโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอไปจากตรงที่เดิมไม่ได้เลยพี่
โอ้โห โอ้เอ้ยอย่าว่างงุ้นงี้เลยเขาใช้ปืนอะไรวะยิงแบบแปะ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 ตายอ่ะ
โอ้โหเขาโหดเกิน
จริงเขาก็โหดเกิน
พี่ใส่เซตอะไรนะพี่โหดไหมเนี่ยพี่ใส่เซตโหดเหรอ
โอ้ขนาดพี่โหดพี่ยังตายเลยอะน้อง
เอาดีนี่โหดเหรอ
เออ จริง <laughs> มันอยู่ที่ความแม่นยำของคนด้วยแหละโอเคไปน้องไม่ต้องกลัวแล้วมากับพี่เองไม่ตายแน่นอนน้อง
เออ โอเคพี่ผมโดนเม็ดเดียวผมตายเลยนะพี่
ไม่ตายเชื่อพี่ดิไป
ถ้าพี่ไม่ปกป้องผมอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่จะปกป้องเองน้อง
พี่
มาเหอะ มาอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะโอ้โหเซตคานากิ
เออเห็นไหม
<laughs>
บอกแล้วเซคาเนกิอะ
มาเหอะมาเหอะ
เราชุดอะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออยิงทีเดียวตายยิงทีเดียวตาย เอ้ยมันไม่มีใครมาเลยมา
หมายถึงเขาเหรอ
โอ้โห คุณน้อง พี่ออกไปแล้วน่าจะตายอยู่ดีว่ะ ดูดิ
พี่ไม่ต้องห่วงพี่มีผมอยู่
<laughs> เองดูข้างหลังเองเดี๋ยว
ผมจะ
ไอโอ โอช่วยพี่ดิโอ
ผมอยู่ข้างพี่เสมอผมอยู่ข้างพี่เสมอ
ไอโอช่วยพี่เร็ว
อุ๊
อุ้ย
เนี่ยอยู่ข้างกันไม่เคยทิ้งกันเป็นไงล่ะตายดิ เฮ้ย
มาดิ
พี่ไหวไหม
ตายตายตายแตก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ฆ่าเซนิกิได้เหรอ
เออแตกแตกแตก
เฮ้ยพี่ของแท้ว่ะ
เฮ้ยคนนี้ทีมเว้ยคนนี้ทีมโอ้ไม่เท่าไหร่ว่ะ <laughs> ไม่เท่าไหร่ว่ะเออเราต้องให้เขามาทีมด้วยเองคิดดูดิเอ้ยมาอุ้ยแต่เขายิงแม่นนะ เออเขายิงแม่นจัดเลย คาเนกิก็ล่วงอ่ะผมบอกเลยเห็นปะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเติมเยอะนะฮะแค่แบบว่ามีฝีมือก็ยิงคนเติมได้แบบชิวๆเลยนะดูดิ
จริงจริงจริง
อู้
เดี๋ยวผมเยี่ยมผมเยี่ยม
เหลี่ยมยังไงอะพี่แตกแล้วน้อง
เออ
<laughs> เม็ดเดียวรู้เรื่อง
รู้เรื่องอ่ะ
<laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับบรรยากาศตัวผมก็จะกลายเป็นเม่นประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม
<clears throat>
<laughs> แต่โอ้ไม่เห็นเป็นเม่นเลยพี่อะเป็นเม่นดูดิมีธนูปักเต็มตัวเลยนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่ชอบแนวนี้นะครับผมก็มาจอยมาแจมกันได้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ AfterDayZ นั่นเองนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ นะครับผมแต่ผมแนะนำนะฮะให้มาเล่นกับเพื่อนเยอะๆมันจะเป็นอะไรที่สนุกมากเลยเวลาแบบว่าเราไปแคมป์ยิงคนอื่นเขานะครับผมแต่ถ้าสมมติมากับผมแบบมาแค่2คนอย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะโดนคนที่แบบว่าอื่นแคมป์ยิงนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติมีฝีมือผมบอกเลยว่ารับประกันนะครับยังไงก็เล่นสบายสบายชัวร์เลยนั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไว้เจอกันใหม่ stream หน้านะครับส่วนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโอด้วยนะครับผมที่มาร่วมสนุกในวันนี้สำหรับคนไหนที่จะเล่นแล้วดาวน์โหลดไม่เป็นเดี๋ยวเราก็ไปดูท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมไปสำหรับวิธีการดาวน์โหลดตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์ AfterDayZ ก็แสนจะง่ายมากเพียงแค่ทุกคนนั้นต้องมาที่เว็บไซต์ AfterDayZ ซึ่งลิงก์เว็บไซต์นี้ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบายของคลิปเลยนั่นเองนะครับพอทุกคนเข้ามากันแล้วให้ทุกคนนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนั่นเองนะครับเขาก็จะมีนะครับผมเกี่ยวกับรายละเอียดของสเปคที่ต้องการใช้บอกด้วยนั่นเองนะครับว่าขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่แล้วแนะนำเท่าไหร่โดยประมาณนั่นเองนะครับผมส่วนดาวน์โหลดนะครับก็ให้ทุกคนนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยสำหรับคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดพวก Java นะครับผมทุกคนก็สามารถดาวน์โหลด Java ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่มี Java อยู่ในตัวแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นกดดาวน์โหลดตัวเกมตรงนี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมกดคลิกไป1ทีนะฮะเขาก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผมให้กับเราเลยนั่นเองนะครับผมนี่เขาจะเด้งหน้าต่างเว็บไซต์นี้มาก่อนจากนั้นกดที่คำว่าดาวน์โหลดอีก1ครั้งนะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดอีก1ทีนะครับผมซึ่งสเปคในการดาวน์โหลดนะครับผมอยู่ที่ 1.6G นั่นเองนะครับหรือว่า1จิกครึ่งนั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะในระหว่างที่เรารอดาวน์โหลดเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเลยละกันนะครับผมพอเราทำการดาวน์โหลดตัวเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถกดคลิกไปได้เลยซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะรอนะครับผมสักแป๊บหนึ่งนั่นเองนะครับผมเขาก็จะเด้งนะครับผมหน้าต่างเมนูนะครับผมแบบนี้มาให้เราแล้วก็กด more info จากนั้นก็รันได้เลยนั่นเองนะครับผม แล้วขั้นตอนต่อจากนี้นะครับผมเราก็สามารถกด next next นะครับผมแล้วก็เหมือนติดตั้งแอปพลิเคชันทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็กด next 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 ไปได้เลยโดยประมาณนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการลงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เราลงเสร็จนะครับเราก็จะได้ตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์แบบนี้ขึ้นมาในหน้าเดสก์ท็อปเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งพอกด double click ไปนะครับผมเขาก็จะเป็นตัว launcher แบบนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยสมัครนะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นทำการสมัครสมาชิกกันก่อนนั่นเองนะครับผมโดยการกดไปที่คำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่เราจะกดได้หลังจากที่เขาได้ทำการดาวน์โหลดนะครับผมตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์เสร็จนั่นเองนะครับผม ในตอนนี้นะครับผมตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์ก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดคลิกไปที่คำว่าสมัครสมาชิกพร้อมกับใส่ชื่อภายในเกมของเราที่ต้องการจะตั้งรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้งส่วนทางด้านอีเมลวันนี้นะครับเราจะใส่มั่วก็ได้นะครับผมแอดมินไม่ได้ fix ไว้หากเราทำการใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วกดตกลงไปได้เลยนั่นเองนะครับผมตัวอย่างในการสมัครนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้พอเรากรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กดตกลงไปได้เลยพอกดตกลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาชื่อและ password ที่เราเพิ่งสมัครไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมากรอกใส่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยแต่ก่อนที่เราจะกดเข้าสู่ระบบกันนะครับผมแนะนำให้มาที่คำว่าตั้งค่าแรมกันก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งโดยเริ่มต้นแล้วนะครับเขาจะตั้งไว้ให้อยู่แค่2กิกนะครับผมให้เราทำการปรับนะครับผมขั้นต่ำนะฮะอยู่ที่4จิกนะครับเพื่อความลื่นไหลนะครับผมแต่ถ้าสมมติอยากจะเล่นแบบก๊อตๆเลยยิงหัวเป็นหัวนะครับแนะนำให้มากกว่า4กิกนั่นเองนะครับผมอาจจะเป็น8กิก6กิกก็แล้วแต่นะครับผมหากเราตั้งค่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กด save ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการตั้งค่านะครับแรมของตัวเกมแล้วก็สมัครสอนดาวน์โหลดตัวเกมนั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไว้เจอใหม่ stream หน้าส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย